รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปีกองทุนผสม Mixed Fund ได้แก่ กองทุนเปิด Asset Plus Flexible Plus บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus จำกัด
รู้สึกดีใจนะครับที่ที่ได้รับตัวรางวัลนี้นะครับแล้วก็คิดว่าปัจจัยที่ทำให้กองทุนเราประสบความสำเร็จในเรื่องของทั้ง performance นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของของหลาย ๆ ท่านก็คือว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องของนโยบายการลงทุนของกองทุนนะครับซึ่งเป็น flexible fund นะครับทำให้เราสามารถลงได้ใน หลาย ๆ asset class นะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะจะเป็นเรื่องของการที่เรามีกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนำไปลงทุนในตัวประเทศที่มีความ growth ของการ จี ดี พี ที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่ผ่านมาก็เราลงในพวกประเทศอย่างเวียดนามนะครับอย่างอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์นะครับแล้วในภายภาคหน้าเนี่ยเราก็พยายามจะจะหาบริษัทที่ลงทุนที่มี ประสิทธิภาพและก็มีคุณภาพในในอนาคตต่อไปครับด้วยความที่ว่านโยบายการลงทุนของเราเนี่ยมี รูปแบบที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับในสถานการณ์ที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวนเราก็สามารถที่จะ ลดการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ปรับมาลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าเงินสดมากขึ้นได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแผนที่เราเตรียมรองรับไว้ใน ปัจจุบันนะครับ
ปีนี้อย่างที่ทราบการลงทุนก็ค่อนข้างผันผวนนะครับแต่เราคิดว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับโดยเฉพาะ ตลาดหุ้นอย่างเช่นตลาดหุ้นจีนนะครับที่น่าจะกลับมา perform ได้ดีนะครับเราเองก็ยังมุ่งมั่นที่จะ ให้คำแนะนำนะครับรวมถึง ทำผลการดำเนินงานของกองทุนของเราให้ยอดเยี่ยมนะครับเพื่อสร้างผลประโยชน์สูงสุดให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเรากำลังจะมีธุรกิจใหม่ก็คือธุรกิจกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับซึ่งอันนี้เองก็คงจะออกมานะครับตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนที่ต้องการออมเงินเพื่อการเกษียณในระยะยาวครับผม